สวัสดีครับเจอกันในช่องของลิงค์ดูบอลครับ ช่วงข่าวเด็ดประจำวันผมได้หยิบยกข่าวนี้ขึ้นมาครับ มันใช่เลย ลิซานโดร มาร์ติเนซ ลั่นชอบสไตล์คุมทีมรูเบน อโมริม โดยข่าวนี้นะครับลิซานโดร มาร์ติเนซ ปราการหลังพันดุของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดใจตนชื่นชอบการเล่นตามแนวทางของรูเบน อโมริม ผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกสอย่างมาก เนื่องจากมีสไตล์การเล่นที่ดุดันและเต็มไปด้วยพลัง นับตั้งแต่ที่อโมริมได้รับการแต่งตั้งให้เข้ามาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแทนเอริก เทนฮากที่โดนปลดในช่วงปลายเดือนตุลาคม ผลงานของเขาก็ยังลุ่มๆดอนๆล่าสุดนะครับแพ้รวดในเกมลีก 2 แมตช์ที่ผ่านมาแพ้ให้กับอาร์เซนอลและนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับ อย่างไรก็ตามนะครับมาร์ติเนสเนี่ยยอมรับว่าตนเชื่อมั่นในแนวทางของการทำทีมของอโมริม ซึ่งได้รับแรงกระตุ้นและความกระตือรือร้นกลับสู่สโมสรแห่งนี้ ที่สำคัญสไตล์โค้ชพี่เจ๋งเหมาะกับ passion และพละกำลังของตนที่สุด มันเป็นแนวทางที่ผมอยากเล่น เป็นวิธีการเล่นฟุตบอลที่มีทั้ง passion มีพลัง รู้ไหม ถ้าคุณมีสิ่งเดียวกันแบบนี้ร่วมกับผม มันแบบว่าคุณสามารถเชื่อมต่อกับผมได้อย่างรวดเร็ว เขามีหลายสิ่งที่ดีเยี่ยมมากๆ นอกจากนี้แนวรับชาวอาร์เจนตินนะครับยังกล่าวยกย่องระบบการเล่นของอโมริม โดยเฉพาะในเกมรับที่มีความยืดหยุ่น ซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนจากกองหลัง 3 ตัวเป็น 4 ตัวก็ได้ โดยหลักแล้วเราเล่นหลัง 3 ตัว แต่บางครั้งคุณก็สามารถปรับไปเล่นหลัง 4 ตัวก็ได้ หรือบางครั้งก็หลัง 5 ตัวขึ้นอยู่กับว่าคู่แข่งเล่นเกมรุกแบบไหน หรือเราเล่นเกมบุกและเกมรับยังไงด้วยมาร์ติเนสระบุไว้ครับ ทุกท่านคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ครับ คอมเมนต์พูดคุยมาได้ผมจะไปอ่านทุกคอมเมนต์ครับ หากรับชมคลิปนี้แล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆจากทางเราก่อนจากกันไปขอฝากเว็บไซต์กีฬาอย่างลิงค์ดูบอลครับดูบอลสดดูบอลฟรีตามมาได้แอดมินปักหมุดไว้ในคอมเมนต์ครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ